สวัสดีครับ ผมโอม TSTR ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการล้างปืน Glock Gen ห้า นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านขวาของจอนะครับ ก็จะเป็นด้านซ้ายของผม ก็จะมี ผ้าครับ จะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ น้ำมันล้างปืนนะครับ จะเป็นน้ำมันที่ขายกันตามท้องตลาดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำมันซิงเกอร์ก็ได้นะครับ อุปกรณ์ล้างปืนครับ เป็นพวกแส้ยางปืน แส้งู หรือจะเป็นชุดล้างปืนก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็มีขายนะครับ แล้วก็แปรงนะครับ บางร้านก็จะมีแปรงที่มันเป็นเฉพาะของอาวุธปืนเลยครับ แต่ค่อนข้างจะแพงครับ เราใช้แปรงธรรมดาก็ได้ครับ แปรงที่เราเหลือใช้นะครับ ที่มันบานไปหมดแล้วนะครับ เอามาใช้ก็ได้ครับ ประหยัดดีครับ ส่วนอุปกรณ์ที่จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็คือถุงมือแล้วก็แมสนะครับ ปกติผมจะใช้ทั้งสองอย่างนะครับ ถุงมือที่ต้องใช้เพราะว่าผมเลี้ยงแมวครับ ผมจะโดนแมวข่วนบ่อยครับ ถ้าแผลมันโดนน้ำมันเกรงว่าแผลจะอักเสบนะครับ ก็เลยต้องใช้ถุงมือนะครับ ปกติใช้มือเปล่าก็ได้นะครับ ล้างเสร็จเช็ดเช็ดเช็ดก็ได้นะครับ มือเรามันจะเคลือบน้ำมันอยู่แล้วครับ จะไม่ค่อยทำให้ปืนเป็นสนิมนะครับ ถุงมือมีไว้ก็ดีครับ ส่วนแมสมีไว้ทำไม มีไว้เพราะผมไม่ชอบกลิ่นน้ำมันปืนครับ ถึงจะเป็นรุ่นที่ไม่มีกลิ่น ผมก็ไม่ชอบอยู่ดีครับ มันก็ยังจะมีกลิ่นเล็กๆอยู่ครับ ผมก็เลยต้องมีแมสนะครับ แต่วันนี้คงไม่ได้ใส่เพราะว่าถ้าเกิดใส่แล้วพูดมันจะพูดไม่ชัดนะครับ โอเคครับ เรามาเปิดปืนเลยครับ เปิดเพื่อล้างปืนนะครับ สำคัญมากๆ สำคัญที่สุด สำคัญจริงๆนะครับ คือก่อนเราจะล้างปืนนะครับ เราต้องตรวจสอบความปลอดภัยของอาวุธปืนครับ เพราะว่าข่าวก็ออกมาเยอะมากๆนะครับ ที่จะล้างปืนแล้วไม่เคลียร์ปืน กระสุนลั่นใส่ตัวเองเสียชีวิตก็หลายรายแล้วนะครับ จับปืนทุกครั้ง อย่าลืมตรวจสอบความปลอดภัยของอาวุธปืนครับ จับปืนขึ้นมา ถอดแม็ก แร็กสไลด์สามครั้ง ค้างสไลด์ดู เอานิ้วแหย่ช่องรังเพลิงดู ไม่มีกระสุน ปล่อยสไลด์ แล้วก็ลั่นไกในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัยครับ ทำไมถึงมีการลั่นใส่ตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาลืมตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ การจะถอดปืนนะครับ หลายรุ่นนะครับ ต้องลั่นไกทิ้งก่อนจะถอดปืนนะครับ สมมติว่าเราขึ้นลำแบบนี้ บางคนไม่ระวังนะครับ จะตรวจดูลำกล้อง แล้วนิ้วเข้าไปโกร่งไกนะครับ แล้วรีบนะครับ พยายามจะลั่นไกเพื่อจะถอดปืนนะครับ ก็ลั่นไกปุ๊บ บางทีก็เข้าหน้าเข้าตัวก็มีครับ ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบความปลอดภัยของอาวุธปืน แล้วก็อย่าลืมปลดเหล็กความปลอดภัยครับ จะลั่นไกนะครับ ชี้ไปในทางที่ทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ เมื่อกี้ขนาดผมเคลียร์แล้วผมยังไม่เอาปากกระบอกปืนเข้าหาตัวเองเลยนะครับ ผมยังเอาปากกระบอกปืนขึ้นไปนะครับ คือจะจำลองให้ดู แต่ขนาดจำลองผมยังไม่เอาเข้าหน้าตัวเองนะครับ โอเคครับ ปืนปลอดภัยนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ การถอดประกอบปืน Glock Gen ห้า ผมเคยได้สอนไปแล้วนะครับ ลองย้อนไปดูนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีทิ้งวิดีโอไว้ให้นะครับ ด้านขวาของจอนะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำเร็วๆนะครับ ดึงสไลด์มานิดนึง กดปุ่ม Take Down ทั้งสองลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อย หากเรายิงไม่เยอะนะครับ ถอดมาแค่นี้พอครับ ถอดแค่สไลด์ส่วนบนพอนะครับ อุปกรณ์ล้างปืนของ Glock จะแถมมาให้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นแส้แยงพลาสติก ถ้าเกิดเรายิงเยอะๆมันไม่พอนะครับ คราบเขม่าวดินปืนก็ยังอยู่ในลำกล้องนะครับ อาจจะออกไม่หมดถ้าเรายิงเยอะมากๆนะครับ ผมก็แนะนำนะครับว่า ให้มีแส้ทำความสะอาดเป็นของตัวเองนะครับ กระบอกเล็กๆนะครับ แต่ของข้างในแน่นนะครับ สอบถามได้ที่เพจของผมเลยครับผม เพจของผมก็จะมีของ เกี่ยวกับอาวุธปืนมากมาย แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับ จะล้างปืนนะครับ เราควรเอากล่องออกไปนะครับ เพราะว่าไอตัวโฟมตัวนี้เวลาโดนน้ำมันมันจะกัดนะครับ ดังนั้น เอากล่องออกไปก่อนนะครับ ผมจะเป็นคนไม่ค่อยชอบให้น้ำมันชโลมปืนเยอะๆนะครับ ผมก็จะ ฉีดเข้าไปในลำกล้องไว้ แล้วก็ ตัวสไลด์นี้ผมจะใช้แปรงครับ ฉีดน้ำมันใส่แปรงครับ ให้มันชุ่มๆ แล้วก็แปรงครับ นี่คือถ้าเกิดเรายิงไม่เยอะนะครับ ก็ล้างแค่นี้ก็พอครับ ก็ขัดๆนะครับ น้ำมันมันก็จะชโลมนะครับ เรียบร้อย คือเราชโลมน้ำมันไว้ในลำกล้องนะครับ ให้น้ำมันเคลือบผิวลำกล้องไว้ เขาบอกว่าในน้ำมันจะมีตัวทำละลายตัวคราบเขม่าวดินปืนนะครับ ก็ชโลมน้ำมันไว้ก่อน ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ แล้วค่อย มาจัดการนะครับ ไปจัดการตัวอื่นก่อนนะครับ เฟรมนะครับ ขัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำมันกัดเฟรมนะครับ น้ำมันตัวนี้ไม่กัดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่กัดนะครับ ใช้ได้ครับ ตัวซิงเกอร์ก็ไม่กัดนะครับ จะมีน้ำมันบางตัวกัดเฟรมครับ ถ้าเรายิงเยอะๆนะครับ ในซอกตรงนี้จะมีคราบเขม่าวดินปืนนะครับ เดี๋ยวยิงเยอะๆเมื่อไหร่ผมจะมาล้างให้ดูทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นล้างให้ดูเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ เฟรมเอาไว้ก่อน เรามาจัดการลำกล้องครับ ผมจะใช้แส้แยงที่เป็นแปรงพลาสติกก่อนนะครับ ฉีด ชโลมน้ำมันไป แล้วก็แยงเข้าลำกล้องนะครับ แยงเข้า แล้วก็ถอด แล้วก็ หมุนออกหมุนเข้า นี่คือเป็นวิธีรักษาเกลียวลำกล้องนะครับสำหรับพวกปืนไรเฟิลโดยเฉพาะเช่นปืนที่ใช้ประจำการเป็น ปืนพวก sniper ใช้นะครับ ก็จะเรียกว่า sniper rifle เขาจะแยงออกอย่างเดียวนะครับ แต่ปืนสั้นไม่เป็นไรครับ เราแยงออก แล้วก็แยงเข้าได้นะครับ แยงออกไป แล้วก็แยงเข้ามาเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับ Glock แยงเข้าแยงออกประมาณอย่างน้อยสามทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวแปรง เป็นแปรงทองแดงนะครับ ฉีดเข้าไป ฉีดในลำกล้องอีกก็ได้ครับ แยงออก แยงเข้าไปเลยครับ ไม่เป็นไร Glock แยงออก แยงเข้า สัก สองสามทีเหมือนกันครับ ลำดับต่อไปก็เช็ดภายนอกนะครับ ผ้าสะอาดเช็ดภายนอก ผ้าตัวนี้ผมเคยบอกนะครับว่าเคลือบน้ำมันไว้นิดๆนะครับ ผมปล่อยให้มันแห้งแล้วมันจะเคลือบน้ำมันไว้ พอเอามาเช็ด มันก็จะมีน้ำมันเคลือบนิดๆนะครับ ไม่มาก ทำให้ปืนไม่มันนะครับ แล้วทีนี้ ลำกล้องด้านในมันจะยังมีน้ำมันอยู่นะครับ ที่ผมให้ ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมีหัวแปรงหลายแบบนะครับ ตอนนี้หัวแปรงพลาสติกขจัดคราบเขม่าเบื้องต้นนะครับ แปรงทองแดงขจัดคราบเขม่าที่มันอยู่ในร่องเกลียวนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้เช็ดนะครับ ไม่ให้รังเพลิง มีน้ำมันนะครับ เราไม่ควรทิ้งน้ำมันไว้ในรังเพลิงนะครับ มันจะมีโอกาสทำให้ลำกล้องบวมได้นะครับ อย่าลืมไกด์รอดนะครับ ก็เอาแปรง ขัดขัดออกนะครับ ฉีดน้ำมันใส่แปรงนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบให้ปืน มันๆอย่างผมก็ฉีดน้ำมันใส่แปรงครับ แปรงเข้าไป แล้วก็เอาผ้าเช็ดครับนะครับ ส่วนสไลด์ก็เอาผ้าเช็ดด้านในนะครับ เช็ดด้านในแล้วก็เช็ดตรงปากลำกล้องนะครับ มันจะมีคราบเขม่าอยู่ครับ ตรงปากลำกล้อง แล้วก็ตรงรูไกด์ร็อก ก็ผ้าเช็ดนะครับ ให้น้ำมันมันหายนะครับ ปืนจะได้ไม่ลื่น ผมจับปืนทุกวัน ผมไม่ชอบให้มันปืนมันลื่นนะครับ เช็ดตรงปากเข็มแทงชนวนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี คราบเขม่าเยอะหน่อยนะครับ เฟรมก็เช็ดออกนะครับ พวกน้ำมันพวกนี้ ตรงใต้คางตรงนี้ก็จะมีคราบเขม่าดินปืนนะครับ ปืนสีดำอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นปืนสีอื่นๆจะรู้นะครับว่า ตรงปากตรงนี้นะครับ คราบเขม่าจะเยอะเลยครับ ถ้ายิงเยอะนะครับ เสร็จแล้วสำหรับปืนนะครับ ที่เหลือเป็นแม็กนะครับ ถ้ายิงเยอะเหมือนกันก็อย่างที่บอกครับ มันจะมีคราบที่แม็กนะครับ เราก็เช็ดเช็ดตรงนี้ไปนะครับ กดปากลิ้นแม็กลง แล้วก็ เอาแปรงนะครับ เข้าไป ขัดขัดขัดด้านในนะครับ เพราะว่าด้านในก็จะมีคราบเขม่าวดินปืนเหมือนกันครับ เราจะได้ไม่ต้องถอดตูดแม็กนะครับ เดี๋ยววิธีถอดตูดแม็กผมจะมาบอกอีกที ล้างให้ทุกแม็กนะครับ การมีน้ำมันปืนค้างไว้อาจจะมีโอกาสทำให้ปืน บางจุดมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นก็พยายามให้ปืนมันแห้งครับ ชโลมไว้แค่ จุดที่ มันเสียดสีครับ เช่นจุดนี้ครับ แล้วก็ สไลด์จุดนี้ครับ ชโลมไว้นิดนึงได้ครับ โอเคครับ ประกอบกับครับ ใส่ลำกล้อง เข้าไป ใส่ guide rod สปริง ใส่สปริง guide rod เข้าไป โอเคครับ ปืนสมบูรณ์ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวแปรงพวกนี้นะครับ ไปล้างทำความสะอาดนะครับ หัวแปรงทั้งสามตัวนี้ครับ ไปล้างทำความสะอาดนะครับ จะได้ใช้ครั้งต่อไป ไม่มีคราบเขม่าครับ เก็บอุปกรณ์ ล้างนะครับ ที่ซื้อจากร้านผมนะครับ <laughs> สมมติว่าเราล้างหัวแปรงเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมจะไปล้างอีกทีนะครับ อันนี้ใส่ให้ดูเฉยเรียบร้อยครับ สะดวกครับ ไม่ต้องถือแส้ออกไปแบบนี้นะครับ บางทีมันเกะกะ มันยาวมันก็เกะกะครับ ใส่นี้เข้าไป มีหลายอย่างในกล่องเดียวนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปล้างปืนเบื้องต้นนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Thai Shooting Training and Review เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป มีข้อสงสัยสอบถามได้ที่คอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยส่วนตัวกับผมได้ที่ description นะครับ ก็จะเป็นเพจของผมนะครับ เพจของผมก็จะมีแส้แยงล้างปืนขายนะครับ ตัวน้ำมันถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ใช้เป็นซิงเกอร์ก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลยครับ จริงๆคลิปนี้ผมว่าจะใช้ซิงเกอร์ครับ แต่มันหมดก่อนครับ เสียดายครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้ซิงเกอร์นะครับ ล้างใหญ่ถึงจะใช้ตัวนี้ครับ สนใจก็อย่าลืมไปที่เพจของผมนะครับ พูดคุยส่วนตัวกับผมได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ สอบถามก่อนก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ